นี่ครับไร่ข้าวโพดที่ผมเอามาพ่นให้ แล้วผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูนี่ผมเดินลัด ในสวนข้าวโพด ดูมันสูงจริงๆครับ นี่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 คือ นี่คือผมผมเดินอยู่ตรงนี้ และนี่ความสูงของต้นข้าวโพด ครับ ผมเดินให้ดูเลย ผมเดินให้ดูเลยว่ามันสูงขนาดไหนดูครับ ดูครับ นี่ครับ นี่คือลำต้นของมัน ลำต้น นี่คือใบ ใบ ใบและลำต้นครับครับ นี่คือผมจะมาถ่ายให้เห็นกันว่า ลัดไปในป่าข้าวโพดมันสูงขนาดไหน นี่คือระดับระดับหัวผมนะครับ นี่คือระดับหัวผม นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ครับผมดูจากสัปสองสัปดาห์ก่อนแค่หัวเข่าครับ โอ้โห ผมมั่นใจเลย ผมตอกย้ำให้พี่น้องชาวเกษตรกรได้มั่นใจเลย ผมและลองไปทะลุดูไร่ข้างๆ นี่ครับ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ ผมคาดว่าคงจะใช้แค่ปุ๋ย ปุ๋ย อินทรีย์หรือปุ๋ยอัน ที่เขาใช้กันทั่วๆไปเท่านั้นนี่ครับ ดูดูนี่คือเอวของผม นี่คือเอวของผมครับ ครับผม แล้วก็นี่คือเส้นแบ่งระหว่าง ระหว่างไร่นี่คือตอกย้ำให้เห็นกันชัดๆเมื่อกี้อาจจะไม่ได้เห็นชัด นี่คือ นี่คือนี่ครับ นี่คือนี่ แล้วก็ ฝั่งนี้คือที่ใช้อีเขียวนาโนหรือซุปเปอร์กรีนนาโนไปนี่ครับ ครับผมก็ ก็ถ่ายกันให้เห็นครับ ผมมั่นใจเลย ผมเลยตอกย้ำให้พี่น้องชาวเกษตรกรได้มั่นใจอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ นี่ครับ ผมจะถอยมา ในไร่ของที่ไม่ได้ใช้เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ นี่ มีความแตกต่าง ระหว่างไร่นู้น ไร่นู้นครับไร่นู้นไร่นู้นแล้วก็มาไร่นี้ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ ให้มั่นใจกันเลยว่า อีเขียวนาโนแค่ร้อย ห้าสิบบาท สองไร่ยังใช้ไม่หมดครับ ผสมน้ำหกสิบลิตร ใหญ่โตขนาดนี้ ลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตจริงๆครับ ผมตอกย้ำให้ดูเลย ขอบคุณครับครับผมครับครับครับ